อยู่กับช่องสองสี่สายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำเว็บหาเงินออนไลน์นะครับ เป็นค่ายรัสเซียนะถอนเข้า Payeer นะครับ อันนี้หนึ่งรูเบิลเนี่ยก็เท่ากับประมาณ สี่สิบ กว่าสตางค์นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมเล่นมาตั้งแต่วันที่ สิบ อ่ะ เก้าธันวานะครับ สองห้าหกสี่ นะ อ่ะก็ถอนไปทั้งหมด สิบสี่ รูเบิลนะครับ อ่ะอันนี้ผมได้จากการดูโฆษณาหลักๆนะครับ อ่ะในส่วนของตัวนี้มันจะเอามาให้นะครับก็คือ อ่า หนึ่งพัน เหรียญนะ หรือว่าเป็น สิบ รูเบิลนะครับ เราก็เอามาซื้อทีมนะครับ ซื้อได้หนึ่งตัวนะ อ่ะก็ตัวนี้นะครับนี่ผมก็ซื้อไป อ่ะซื้อไปได้หนึ่งตัวนะครับ ได้หนึ่ง อ่าตัวนี้มันจะผลิตให้ สิบห้า อ่า ยี่สิบสอง แล้วก็ สามสิบ ต่อชั่วโมงนะ อ่าไม่แน่ใจว่ามันผลิตเท่าไหร่กันแน่นะครับ อ่าขั้นต่ำก็ สิบห้า อืมก็ประมาณนี้ ถ้าถึง หนึ่งหมื่น อ่าถ้าตัวนี้ได้ถึง หนึ่งหมื่น มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งรูเบิลนะครับ อ่าเพราะว่า หนึ่งร้อย เท่ากับหนึ่งเหรียญนะ หนึ่งร้อย เหรียญเท่ากับหนึ่งรูเบิลนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ผมผมมีอยู่ อ่าสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะ อันนี้ได้จากดูโฆษณานะครับ อ่ะตัวนี้เราสามารถเก็บกำไรได้ครับ อ่ะ ผมไม่ได้เก็บมาประมาณ สาม วันแล้วมั้งเนี่ย อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ได้มา อ่า หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ได้เท่ากับ สิบ เหรียญเองนะ ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ กดปุ๊บแล้วก็มากดขายสมบัตินะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ ติ๊กไป ในส่วนของวิธีการสมัครก็อยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทิ้ง ทิ้งลิงก์วิดีโอที่วิธีการสมัครนะครับ แล้วก็ลิงก์สมัครก็จะปะไว้ข้างล่างให้เหมือนกัน ตัวนี้เราจะขายได้ สิบ สิบจุดแปดศูนย์ นะครับ มันก็จะเข้าตรงนี้นะครับ จาก สามเจ็ดหนึ่ง นะ มันก็จะเป็นประมาณ หนึ่ง สามแปดสอง นะ กดขายไปปุ๊บ ก็ขึ้นมาเป็น สามแปดสอง นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นโบนัส เดี๋ยวมาดูในส่วนของ กีฬาโต้คลื่นนะครับ ก็เป็นการท่องเว็บนะ เงินเราจะได้จากตรงนี้อันนี้ผมก็กดดูเรื่อยๆนะครับ ผมดูทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อยสิบเก้า ลิงก์นะครับ ที่ผมเข้าดูเว็บเนี่ย ห้าร้อยสิบเก้า ครั้งนะ เฉลี่ยก็ สี่สิบ อ่ะ สี่สิบ ครั้งก็ได้เท่ากับหนึ่งรูเบิลนะครับ อ่ะเรากดอย่างเงี้ยเราสามารถ อ่า เปลี่ยนไปหน้าอื่นได้นะ อ่ะตัวนี้นั่น อันนี้ทำไมไม่ได้เนี่ย อ่ะตัวนี้น่าจะลิงก์เสีย ลองรีเซ็ตใหม่ อ๋อโอเค มันหมดไปละ ก็ประมาณนี้อีกอันนึงเป็นโบนัสประจำวันนะครับ อาจจะกดได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะครับ รีทุก อ่าตีสี่นะ มันจะรีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้จะได้ สิบถึงสามสิบ นะ อ่า มันจะเข้าในส่วนของตัวนี้นะครับ ให้เช่า อาจจะสะสมในตรงนี้ ในส่วนของการอ้างอิงนะครับ อ่ะก็มาดูอันนี้ผมได้จากอ้างอิงจากเพื่อนๆมา อ่า สิบห้า คนนะครับ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่า จุดห้าเหรียญนะ อ่ะ ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่งรูเบิลกับ อ่ะ หนึ่งจุดสาม รูเบิลนะครับ ที่ผมได้นะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเพื่อนดูโฆษณานะครับ ดูทั้งเว็บ อ่ะ ที่ผมดูไป ห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อยสิบเก้า ครั้งนั่นแหละครับ อ่ะ เพื่อนๆดู ประมาณ สองร้อย ครั้ง ผมถึงจะได้หนึ่งรูเบิลนะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆเติมเนี่ย ผมจะได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ หลายคนก็น่าจะดูไปละ แล้วก็ลองถอนดูครับ อันนี้มัน อ่า ผมหาเล่นในส่วนของเว็บรูเบิลเนี่ย ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวเดือนกุมภาเนี่ย PayPal มันจะมีปัญหาก็ หาเล่นรูเบิลนะครับ ก็อาจจะถอนสะสมไปเรื่อยนะครับ ผมอาจจะมาลงทุนด้วย แต่ผมไม่เติมเงินเข้าไปนะ ผมจะเอาจากเว็บฟรีต่างๆเนี่ย แล้วค่อยไปเติมอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมมาถอนให้ดูดู อ่ะ ไม่ถอนให้ดูนะครับ อ่ะ มีพูดซ้ำละ อ่ะ เราก็กด อ่า สั่งชำระนะครับ ก็คือตรงนี้นะ หรือว่ากดจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของเติมเงิน ผมขอข้ามเลยนะครับ เราก็จิ้มไปตัวเลขนะ อ่ะ ก็จิ้มมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันจะใส่ตัวเลขให้แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ยอดถอนผมถอนไปห้าครั้งแล้ว วันที่สามสิบเอ็ดผมถอนไป อ่า ห้ารูเบิลนะครับ อันนี้ผ่านมาสี่วันนะ อ่ะ วันนี้ก็จะถอน สามจุดแปดสอง รูเบิลนะครับ ก็โอเคไป ตัวนี้มันมี อ่า ค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ก็ อ่า หมายเลขมันก็กรอกมาให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เราสมัครนะครับ ก็กดจ่ายไป อ่ะ โอเค เงินได้จ่ายไปยังกระเป๋าที่เราลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราถอนไปเท่าไหร่ สามจุดแปด เท่าไหร่ สามจุดแปดสอง อ่ะ ก็ตรงนะ แต่ว่ามันจะถอนเข้าจริงๆ มันน่าจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ อ่ะ คงได้ประมาณ สามจุดเจ็ดเก้า หรือ สามจุดเจ็ดแปด นี่แหละ ค่าธรรมเนียมน่าจะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ รูเบิลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเข้าดูในส่วนของกระเป๋า Payeer นะ อืม อ่ะ โอเค มาดูในส่วนของ อ่า history นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่า สามจุดเจ็ดแปด รูเบิลนะครับ แปลว่าเสียค่าธรรมเนียมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ อ่ะ โอเค ก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวถ้ามันไม่จ่ายหรือยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทีนึง อ่า ในส่วนของการถอนเดี๋ยว สองอาทิตย์ผมจะมาอัปเดตสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้คนเล่นใหม่เนี่ยจะได้ อ่า ตัดสินใจว่าเราลอง อ่า ลองเล่นดีไหมประมาณนี้นะครับ อ่ะ แนะนำให้เล่นฟรีไปก่อนนะ สะสมไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ อ่า สะสมได้นะครับ อ่ะ ยังไม่แนะนำให้ลงทุนเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ อ่า ในส่วนของกระเป๋า Payeer นะครับ ถามว่ามันโอนไปของตัวไหนได้บ้าง ก็ทั้ง Bitcoin นะครับ อ่า Perfect Money Ethereum นะครับ อ่า Litecoin Bitcoin Cash อ่า Dash นะครับ อ่า Ripple แล้วก็ Mastercard ก็มีเหมือนกันนะ อ่า Payeer โอนหา Payeer ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะในส่วนของการโอน แต่ว่าในส่วนของการแลก แลกเปลี่ยนเงินเนี่ยมีค่าธรรมเนียมนะครับ เช่นเรากด Exchange นะครับ อ่า จาก Payeer นะครับ เราก็เลือก Payeer ปุ๊บ อ่า มาเป็น Bitcoin นะครับ อ่า เช่น Bitcoin เนี่ย อันนี้มันก็จะบอกค่าหน่วยให้ว่า อ่า เราแลกเท่าไหร่ถึงจะได้เท่ากับหนึ่ง อ่า หนึ่ง Bitcoin นะครับ อันนี้ใช้เท่าไหร่ สาม สามล้านห้านะครับ อ่ะ หรือว่าแลกเป็นเงินดอลลาร์นะ อ่ะ ก็ เจ็ดสิบแปด รูเบิลนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ แล้วก็ถ้าเราแลกเปลี่ยนสมมุติเป็น Bitcoin นะครับ เป็น Bitcoin ปุ๊บ อ่ะ มันก็สามารถส่งไปให้กระเป๋าอื่นได้นะ อ่า ในส่วนของการส่ง อ่ะ คลิกตรง balance แล้วก็ อ่า ส่งตรงไหนเอ่ย อันนี้ผมก็ลืมละ อ่า ส่ง เทรด น่าจะได้เข้าในส่วนของเว็บไซต์นะ การส่งเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ วันนี้ไม่ใช่ อ่ะ น่าจะเข้าในส่วนของเบราว์เซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ การส่งแล้วก็ส่งไปในส่วนของกระเป๋าอื่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ